ครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มา บรรยากาศการทานข้าวก่อนนะครับ ในระหว่างที่รอแม่จำลองอยู่นะจ๊ะ ก็อันนี้ก็รอแม่จำลองกันก็วันนี้ก็คงต้องกลับพร้อมกันนะครับผมแต่ก็อย่างว่านะครับกองทัพต้องเดินด้วยขานะครับ แต่ท้องต้องอิ่มนะครับ ก็เลยพากันมากินข้าวก่อนนะครับ ผมก็ มีคนมากินนะครับ มี นะครับ มีแม่พี ย่าชิ น้าต่าย พี่นาทีฝั่งน้องก็มีลุงพลป้าแตนพ่อฟื้นแล้วก็น้องโอ้นะครับ น้องโอ้นะครับ แล้วก็มี คนที่หล่อคือชิดปากแปรนะครับ ตอนนี้กำลังจะหลับนะครับ กำลังจะหลับแล้วนะครับ รอที่สุด คนครับผม นะครับลงกินข้าวนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวรอดูว่าอาหารจะมาเมื่อไหร่นะครับ บรรยากาศนะครับ ริมโขงนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงเด้อแม่น้ำโขงเด้อเลยลุงกับคุณเด้อ นะครับ แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงนะครับ โอ้อาหารจานแรกมาแล้วนะครับ โอ้ ตำทะเล โอ้ไม่ใช่ยำทะเล
ไม่ได้นะ ยำ
บรรยากาศดีๆนะครับ ง่วงนอนด้วยครับตอนนี้
ง่วงกันหน่อย
ตอนนี้ง่วงนอนครับ ไม่ได้หิวแล้วครับผม
เป็นยังไงเลย
อาหารทะเลมันกินบ่ได้นะครับ สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ ก็อันนี้ก็บรรยากาศมานั่งกินข้าวกันชิวๆอยู่ริมโขงนะครับ ผมของมุกดาหารนะครับ ก็น้ำมะพร้าวนี่ของใครครับ <laughs> ห่อหมกบักเผา คอยนึกว่าน้ำมะพร้าวไหมมันเอามาเสิร์ฟไหมนึกว่าเอ้าผู้ใดสั่งน้ำมะพร้าววะสั่นวะ ห่อหมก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 
อะไรแต่วันนี้เราก็มา
น้ำมะพร้าวตัวนี้ น้ำมะพร้าว อันนี้ห่อหมกนะครับอ้าว ห่อหมกนะเอาผู้ใดอยากกินห่อหมกนะครับเอาเขาไปทั้งพูนน้ำนะ เอาเขาไปทั้งพูน อันนี้ เขาไปทั้งพูนน้ำ นะครับ
ขออนุญาตดูโอ้โห
คอยอันน้ำมะพร้าวผู้ใดสร้างน้ำมะพร้าวมาเนาะ
ย่าดูสิห่อหมก นี่นะ ห่อหมกนะคะ FC โอ้มีกุ้งมีปลาหมึกนะคะด้านใน ปู ห่อหมกข้างในมะพร้าวนะคะ
นะครับบรรยากาศนั่งกินข้าวนะครับ
เราเคยห่อหมกไปใส่ใบตองนะย่าอันนี้ห่อหมกใส่มะพร้าว
เอ้า แล้วอันเขาเจ้าว่าให้เขากินน้ำบ่เหรอ
พี่เช่ไม่มีน้ำเหรอ
ของโอ้ตัวนั้นนะ
แต่เขาเสิร์ฟไม่หมดค่ะเขาเสิร์ฟไม่ครบ อันนี้อาเซียน
สงสัยเขาเจ้าว่าให้มากินน้ำ
ชิดมาก สงสัยกินเขาจะไม่ได้กินน้ำแล้วไอ้ที่เจ้า
เออสงสัยสิบ่ได้กินน้ำเลยเอาแม่ตักข้าวได้ไหมครับมันค่าทายได้คลิปด้วยกัน
จ้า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 เป็นอย่าง
มันเปิดแอร์ด้วยครับพี่ มีแอร์แล้วจะเอาพัดลมอีกอะ
วันนี้พี่นาที
นะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับรอกับข้าวมาให้ครบก่อนนะครับผม
แฟนพี่นาทีคนสวย ไม่ทีเห็นแล้วนะคะอยู่ใน ที่ลุงถ่ายนะถ่าย เขาเรียกว่าถ่ายอะไร ถ่ายแบบ สวยมากแฟนพี่นาทีสวยมากนะคะ FC เนี่ยเหมือนกับดาราย่าที่บอกว่าเหมือนดาราเลยเลย ดาราเลยเนาะนั่นแหละป้าแตนก็สวยสวยนะคะ สวยหมดทุกคนเลยจำแทบไม่ได้นะคะ
ครับผมเพิ่งกำลังกินกันกันนะครับผม
ลืมมาทางหลังคุณเดชลืมขากล้องไปเอาขากล้อง ยากเกือบ ฝากเป็นที่ระลึกแล้ว ฝากขากล้องเป็นที่ระลึกไว้ที่มุกดาหารแล้วไม่มันสีลุกขึ้นแน่นอนซื้อขากล้องก็หลายร้อยอยู่ได้หลัง มาไม่เผาเฮาที่จะยาก
ครับผมกำลังกินข้าวนะครับ อย่าที่กินข้าวใหญ่ๆเด้อสิจอยดิ กินข้าวใหญ่ๆเดี๋ยวจอย โอ้กับข้าวนะครับ จากคนทอดกินกินยังนะครับมัน
มีหมอนบ่
เออ
มีหมอนบ่
บ่ ขอเดี๋ยวพอ8 นาทีบ่ว่ากินแขวรวยๆแท้เนาะ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
นี่อาจจะสังเกตดูสิ
โอ้ปลา
สังเกตดูใครกินเยอะกว่าใคร
คือบ่กินกลางมัน คือบ่กินกลางมันแหม แล้วเราก็ แล้วเราก็มาเจอกันนะครับผมนะ ป้าถามดูป้าหมู่บ้านไปไหนมา
อะ
หมู่บ้านถาม
เมื่อวานไปลงไปสมัครเรียน
อ๋อ
แล้วก็ไปกินร้านอาหารร้านหนึ่ง
ครับ
พอดีเจอเด็กเสิร์ฟสวย
ครับ
ก็เลยแซวไปว่าน้องกับข้าวที่สั่งไปเหลือกี่อย่าง
อื
น้องบอก ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่น้อง
ไม่ใช่ไม่มีกับข้าว
น้องน้องหมดยัง
น้องมีน้องเหลืออะไรมั่ง
น้อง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 เหลือน้องเหลือไหม
เออน้องเหลือไหมน้องเหลืออะไรมั่งน้องเหลืออะไรบ้าง
เออ อืม
น้องบอกเหลือปากเป็ดค่ะ
พื้นที่ในหัวใจน้องเหลือหรือเปล่า
ไปมายิ้มแย้ม
อ๋
เอ
เลย
อใช่ถามน้องว่าน้องเหลือใจไว้พี่บ้างไหมน้องแกก็ยิ้มมาแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
อ อืม เออ แล้วลุงล่ะแล้วลุงล่ะ
ลุงไม่ทำอะไรลุงนั่งเฉย
แล้วลุงล่ะ
มี FC ถาม FC ทักมาตอนป้าไลฟ์สด
ว่า
ว่าลุงป้าแผนสูงโอ้ยลุงแผนสูง จะไปขายครีมให้ นักศึกษา วัยรุ่น ลุงก็เอาตัวเข้าไปเลย จะไปขายครีมว่างั้น มาร้องเพลง
ลุงพลเขาหลายนะ
เพลงเข้าไม่เป็นไรใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเจ้าจะให้เป็นประธานกลุ่มนักศึกษาดิหั่นน่ะ
ประธานนิดหน่อย
ประธานกลุ่มนักศึกษา อาจารย์เพิ่นบอกว่าลุงพลจะเป็นประธานกลุ่มนักศึกษาไหมเพิ่นมีกลุ่มในเพิ่นมีกลุ่มไล่
ยกมือแสดงแสดงมันบ่
บ่เอา <laughs> อาจารย์จะเป็นประธานกลุ่ม <laughs> เพิ่นบ่เอา
มันบอกมัน
ข้างหลังบ้านก่อน หลังบ้าน ลงคลิป กับข้าวโฆษณาก่อน
ยูบอกว่าจะเปลี่ยนช่องแล้วเป็นชื่อช่อง เป็นช่องหลังบ้านค่อยบอกเจ้าแล้ว
โอ้ยาวไป เขาบอกว่าเป็นพี่เป็น
หลังบ้านนาที
ช่องยูชาแนลก็ได้แหละก็ว่าไปนะ เออ
ฝาก
หลังบ้านพี่นาทีนะครับ
ฝากกดดูคลิปค่อยลืมบอกเจ้าหน่อยเพราะว่าจะได้ไลฟ์สดได้รายได้ใช่ไหม
นะ
ได้มีรายได้เขาบอกว่า ชั่วโมงถึงแล้วอะไรถึงแล้วไหมถึงกันหมดเนาะ
ถึงแล้วอยู่แล้วได้แล้ว
อัปเดตดาวบ่อย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ
เอานี้มึงถ่ายอะไรวะเนี่ย
บัดแล้วก็คุยไปจิตประทะเลยเปื่อย
ฝากช่องให้บอกเจ้าแล้วด้วยนะครับ FC ค่อยบอกเจ้าแล้ว
ครับผมเดี๋ยวตัดก่อนนะครับ